สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตามหาของเล่นริมน้ำครับวันนี้มีอะไรบ้างครับมีลิง ลิงเต้นครับ โอ้โห นี่เต้นแรงมากโอ้โหลิงตัวนี้บ้าไปแล้วเอาใส่ถุงไป เอาเนี่ย นี่กับหมอ มาเห่าเลยครับ เห่าเลยครับ อ๋อเนี่ย โอ้ใส่ถุงกัน โอ้ ไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้เปิดดิครับ แหม อ้าว หมอ โอ้ไม่ลองเลย อ๋อมีหมาระเบิดนี่สองตัวเลยครับ อ้าวนี่คอกโดย โอ้โหนี่ขึ้นมาจากน้ำครับขึ้นจากน้ำมาเลย อ้าว มีอะไรอีกโค เจ้าหมา Pikachu เอา มีไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้ สวัสดีครับเจ้ามีแมวตัวนี้ มีมังกรแหนมคุก โอ้ King Kong โอ้โห โอ้โหโอ้ อ๋อ ตรงนี้ครับ มีอะไรครบมีกลม ไปครับไป มีหมาขนปุยตัวนี้ครับ เอานอนหงายไปแล้ว อีกตัวหน้า ไปครับจะหายไหม โอ้โห มีอะไรอีกครบหูล้อบ มาแล้วก็มีซุปเปอร์ฮีโร่ อ๋อ ก็มี ชาวแม่ โอ้ ไดโนเสาร์พีเดเตอร์ ยาวทีเล็ก นี่มีอูฐอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ อ้าวอูฐขาหักไปแล้ว แน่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 เต็มถุงเลยเนาะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย